สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะแนน อัญชิสาสิริสัมพันธ์นะคะ เป็น Account Manager จาก eBay Thailand นะคะ โดยหัวข้อการเรียนรู้คือจะเป็นในเรื่องของความสำคัญนะคะของ CBT Seller Dashboard ค่ะ เรานะคะวันนี้จะพาท่านไปรู้จักกับหน้าตาของ CBT Seller Dashboard ซึ่งเป็นเครื่องมือนะคะที่ผู้ขายไทยจะต้องหมั่นเข้าไปเช็คนะคะทุกๆสัปดาห์ เพื่อตรวจสอบสุขภาพบัญชีของท่าน ว่ายังเป็นไปตามนโยบายของผู้ขายในเรื่องต่างๆอยู่หรือไม่นะคะ โดยที่ ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนโยบายสำคัญเนี่ยที่ผู้ขายจะต้องรู้ใน CBT Dashboard เนี่ยก็คือ C Service Matrix นะคะว่า C Service Matrix เนี้ยประกอบไปด้วยนโยบายอะไรบ้างนะคะ แล้ว นโยบายที่ว่านี้เขาประเมินผู้ขายเรื่องอะไรนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ความสำคัญนะคะของ CBT Dashboard เนี่ยทำให้เราสามารถเช็คในเรื่องของนโยบายนะคะที่สำคัญนะคะเป็นนโยบายเบื้องต้นที่ผู้ขายเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้แล้วก็เรื่องของการเข้าร่วมแคมเปญพิเศษต่างๆนะคะ โดยทางเราเนี่ยจะเน้นหนักไปที่C Service Matrix นะคะ หรือว่าเป็น นโยบายที่เกี่ยวกับสินค้าและการจัดส่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ขายที่อยู่ในโซนของ Southeast Asia แล้วก็ที่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นนโยบายที่ชื่อว่า Direct Shipping Service Standard หรือว่า Speed Pack ซึ่งตรงนี้ผู้ขายเองไม่ต้องสนใจนะคะ จะเป็นนโยบายสำหรับผู้ขายชาวจีนนะคะรองลงมาก็คือเป็นนโยบายเกี่ยวกับ Warehouse Service Standard ซึ่งเป็นนโยบายสำหรับผู้ที่มี Warehouse ที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็คือเรื่องของ global selling performance ซึ่งจะเป็นการโชว์ในเรื่องของภาพรวมสุขภาพบัญชีของผู้ขายนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะคะ ชุดเดียวกันกับใน Seller Hub นะคะ ก็คือว่าถ้าไม่เปิดที่หน้า CBT Dashboard ก็สามารถเปิดใน Seller Hub ที่ eBay ได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายแล้ว จะเป็นเรื่องของ Sales and Marketing Events นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีการประกาศเรื่องของแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับผู้ขายที่มี AM นะคะ หรือว่าเป็นผู้ขายที่มียอดขายเนี่ยต่อปีเนี่ยถึง 10,000 เหรียญนะคะ ต่อมานะคะมาดูว่าวิธีการเริ่มต้นใช้งาน CBT Dashboard นะคะ เริ่มต้นแบบไหนทำอย่างไรมาดู step กันเลยค่ะ step แรกนะคะ login ที่ ebay.com นะคะแล้วก็ 2สมัครใช้งาน CBT Dashboard นะคะเพื่อตรวจสอบ C Service Metric นะคะที่เมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วนะคะโดยวิธีการเนี่ยก็คือไปที่ URL bar นะคะแล้วก็พิมพ์ dashboard.ebay.com.sg นะคะขั้นตอนที่3เนี่ยก็จะมี หน้าตาปรากฏแบบนี้นะคะให้เรากดคำว่า subscribe now แล้วก็ให้ติ๊กคำว่า I have read and accept this disclaimer นะคะเท่านี้ก็สามารถที่จะเข้าใช้ CBT Seller Dashboard ได้แล้วนะคะ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วนะคะมาดูหน้าตาของ ตัว แดชบอร์ดนะคะโดยภาพรวมว่าเป็นอย่างไรนะคะด้านซ้ายมือแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ C Service Metric ที่เมื่อสักครู่บอกว่าเป็นเรื่องของการดูนโยบายเรื่องของการจัดส่งแล้วก็ ตัวสินค้านะคะก็จะโชว์อยู่ที่แถบด้านซ้ายมือนี้นะคะด้านบนชื่อว่า Snatch Claim Performance ก็คือเรื่องของ นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านะคะลงมาก็คือเรื่องของ Unsatisfactory Delivery Rate หรือว่าเรื่องนโยบายเรื่องของการจัดส่งสินค้านะคะ ด้านล่างก็คือ Direct Shipping Service Standard อันนี้ของคนจีนเนาะที่เราบอกมันต้องสนใจนะคะลงมาก็คือ Warehouse Service Standard ก็คือของผู้ขายที่มีWarehouse หรือว่าโกดังอยู่ที่ต่างประเทศนะคะตรงนี้ก็จะเป็น หน้าที่โชว์เรื่องของ performance นะคะว่าเรา ถูกต้องตามนโยบายหรือว่ามีเรื่องของ การ มีเปอร์เซ็นต์ที่มันเกินกว่าที่นโยบายเขากำหนดไว้หรือไม่นะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนึงส่วนด้านขวานะคะก็จะเป็นเรื่องของ global selling performance นะคะก็คือเป็นชุดข้อมูลเดียวกันกับที่ ebay.com มีหรือว่าใน Seller Hub มีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะโชว์เรื่องของ performance ของเราในแต่ละไซต์นะคะที่เราได้มี buyer มาซื้อตามแต่ละ location ยกตัวอย่างเช่นมาเป็นลูกค้าที่มาจาก global site นะคะหรือ US site UK site หรือว่า DE site นะคะก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้ อันนี้เรามาลงลึกเรื่องของ Southeast Asia Sea Service Metric นะคะ ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของนโยบายนะคะ เรื่องของมาตรฐานของสินค้าและการจัดส่งเนี่ยโดยแบ่งเป็น 2 เรื่องสำคัญก็คือและอย่างแรกก็คืออัตราสินค้านะคะที่ไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ซื้อนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือว่า unsatisfactory item rate นะคะ รอบในการประเมินเนี่ยอยู่ที่ 12 สัปดาห์นะคะ อย่างที่ 2 ก็คืออัตราของการจัดส่งนะคะที่ไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ซื้อหรือว่า unsatisfactory delivery rate นะคะ รอบในการประเมินยาวหน่อยนะคะอยู่ที่ 12 สัปดาห์นะคะ ซึ่งหากเราพบว่าเราไม่ผ่านเกณฑ์ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของส่งผลในเรื่องของการถูกปรับลดจำนวนชิ้นนะคะ หรือว่า มูลค่ารวมของสินค้าที่เราสามารถลงขายหรือที่ทาง eBay เรียกว่า selling limit reduction นะคะ แล้วก็หรือว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย ก็อาจจะโดนถูกจำกัดการขายหรือว่า account restricted นะคะ เพราะเนี่ยผู้ขายเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นนะคะที่ต้องเข้ามาที่ CBT Dashboard เพื่อตรวจ Sea Service Metric ของตัวเองเนี่ยทุกๆอาทิตย์นะคะ โดยทุกวันพุธหลังบ่าย2เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ Dashboard เนี่ยมีการอัปเดตนะคะ ก็ขอให้พยายามเข้ามาดูแล้วก็เพื่อที่เราจะได้รู้เท่าทันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแก้ในส่วนของ defect หรือว่าอัตราบกพร่องได้ทันก่อนที่จะมีบทลงโทษต่างๆนะคะ อ่านในรายละเอียดนะคะว่าอัตราการบกพร่องแบบไหนนะคะที่ถือว่าจัดอยู่ในเรื่องของปัญหาของด้านของสินค้านะคะที่ไม่เป็นไปตามนโยบาย หรือว่าปัญหาที่เกิดจากการจัดส่งและไม่เป็นไปตามนโยบายนะคะ มาดูอันแรก unsatisfactory item rate ก็คือคิดคำนวณจากปริมาณธุรกรรมที่มีปัญหาด้านสินค้านะคะในข้อใดข้อหนึ่งในนี้นะคะ อย่างแรกก็คือผู้ซื้อเปิดเคสสินค้าไม่ตรงตามที่บรรยาย หรือว่า case item not as described หรือเรียกย่อว่า SNAD นะคะ หรือว่าผู้ซื้อคืนสินค้านะคะ โดยให้เหตุผลว่าสินค้าไม่ตรงตามบรรยาย หรือ item not as described หรือว่าผู้ขายเนี่ยคืนเงินให้ผู้ซื้อโดยที่ผู้ซื้อไม่ได้ขอนะคะ โดยเราจะเรียกว่า out of stock cancellation นะคะ ตรงนี้ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการให้เรตติ้งนะคะให้แก่ผู้ขายก็คือผู้ซื้อเนี่ยให้ดาวหรือว่า Detail Seller Rating โดยย่อเรียกว่า DSR เนี่ย ให้เพียงแค่ 1-3 ดาว จากทั้งหมด 5 ดาวเนี่ยก็จะทำให้ถูกประเมินลงไปใน unsatisfactory item rate ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจะมีเรื่องของ feedback ที่ผู้ซื้อให้เป็น neutral หรือว่า negative feedback แก่ผู้ขายเนี่ยก็จัดอยู่ใน unsatisfactory item rate เช่นกันนะคะ โดยอัตราการเกิด unsatisfactory item rate ตรงเนี้ยไม่ควรนะคะ ไม่ควรที่จะสูงเกิน 2%นะคะ เมื่อเทียบกับผู้ขายอื่นๆ ซึ่งเราก็ไปสามารถเช็คในหน้า CBT Dashboard ได้นะคะว่าเราเนี่ยcomply หรือว่าไม่ comply กับนโยบายอย่างไรนะคะ มันจะมีประหลอดบอกนะ เดี๋ยวจะชี้เป้าให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันที่2นะคะก็เป็น unsatisfactory delivery rate นะคะ ก็คือคำนวณ จาก ปริมาณธุรกรรมที่จะส่งจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็ประเทศจีนและพบว่าเกิดปัญหาด้านการจัดส่งเนี่ยตามหัวข้อด้านล่างก็คือว่า 1. ผู้ซื้อเปิดเคสว่าไม่รับสินค้าหรือว่า case item not received นะคะ หรือว่า INR หรือว่าผู้ซื้อเนี่ยยกระดับเคสว่าไม่รับสินค้าคือ escalated case item not received นะคะ หรือว่า ในส่วนของนโยบายนี้เนี่ย ผู้ขายเองไม่ควรที่จะมีอัตรานะคะ unsatisfactory delivery rate เนี่ยสูงนะคะ เกินกว่า 4% เมื่อเทียบกับผู้ขายท่านอื่นๆนะคะ ซึ่งใครเนี่ยอยากจะดูนโยบายนะคะ ศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมาชี้เป้านะคะ ว่าวิธีการดูอย่างไรว่าเราเนี่ย comply นะคะผ่านเกณฑ์นะหรือไม่ comply ไม่ผ่านเกณฑ์นโยบายอย่างไรนะคะ อันเนี้ยด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบว่า จะมีนโยบายของ C Matrix ที่เป็น 2 อันก็คือ unsatisfactory item rate แล้วก็ unsatisfactory delivery rate นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแต่ละอันเนี่ย มันก็จะไปปรากฏที่ทางด้านขวาแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราตกอยู่ที่ประหลอดสีเขียวเนี่ย ก็คือเรา comply แล้ว ก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่ unsatisfactory item rate เนี่ย แสดงว่าตรงเนี้ยเรามี defect ไม่เกิน 2%นะคะจะอยู่ทางด้านเขียว แต่ถ้ามันเกิน 2%ปุ๊บ มันก็จะมาตกที่ประหลอดสีแดง และตรงเนี้ยมันจะโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเกินขึ้นมายกตัวอย่างเช่น ถ้าตรงเนี้ยขึ้นเป็น defect rate ว่า 0.2 นั่นหมายถึงว่าคุณมี defect rate อยู่ที่ 2.2% ก็คืออันเนี้ยเขาบอกว่า 0.02 มันคือสิ่งที่เปอร์เซ็นต์มันเกินขึ้นมา แต่ที่ระบบเนี่ยเขาตั้งไว้คือห้ามเกิน 2 เพราะนะ 2%บวกกับ 0.2 จะเป็น 2.2%นะคะ ในทำนองเดียวกัน unsatisfactory delivery rate เนี่ยเมื่อคลิกเข้ามาเนี่ย ก็จะเช็ค ในทำนองเดียวกันกับ unsatisfactory item rate เลยนะคะ ถ้าอยู่สีเขียวแสดงว่าโอเคเราผ่านเกณฑ์นะคะ ถ้ามันอยู่สีแดงนะคะ แสดงว่ามันเกินกว่าเกณฑ์ เป็นที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ ถ้าตรงนี้โชว์ว่าเป็น 0.8%นั่นหมายความว่าคุณมี defect อยู่ที่ 4.8%นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าโอเคที่ เราไม่ผ่านเกณฑ์หรือเราผ่านเกณฑ์ หรือถึงแม้ว่าเราจะผ่านเกณฑ์เนอะแต่อยากรู้ว่าไอ้ defect ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก item number ไหนหรือว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาคลิกดูที่ดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ Excel มาให้เราแล้วก็จะมีบอกว่า item number หรือว่าสินค้าตัวนั้นเป็นอะไร แล้วก็โดน อยู่ใน defect ลักษณะไหน เช่นโดน feedback หรือว่าโดนเรื่องของการให้ดาวนะคะ หรือเรื่องของการขอคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะ นอกจากจะ ดูในเรื่องของตัว item number แล้วได้แล้วนะคะ ว่าตัวไหนที่ ก่อให้เกิด defect เนี่ย ก็ถ้าอยากจะไล่เรียงว่า ไอ้ defect ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากที่ปลายทางประเทศอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่ตรง country breakdown ได้นะคะ ซึ่งในนี้เขาก็จะจำแนกตามประเทศนะคะที่เกิด defect โดยอยากให้ทุกท่านสังเกตว่ายิ่งเปอร์เซ็นต์ของ defect สูงเท่าไหร่อ่ะแสดงว่าตัว order หรือว่า transaction อ่ะมันจะยิ่งน้อยลงนะคะ นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะว่าวิธีการที่เขาคำนวณในส่วนของ defect เนี่ยก็คืออัตราการบกพร่องนะคะหารด้วยจำนวนของ order นะคะ ซึ่งถ้าจำนวน order เราเนี่ยมีน้อยเท่าไหร่นะคะ เลขของการหารเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนั้นสังเกตได้ว่าอย่างออสเตรเลียเนี่ยตัว transaction หรือว่าตัว order เนี่ยน้อยนะคะ ซึ่งสมมติว่ามี defect เข้ามาเนี่ยอาจจะแค่ 1 หรือ 2 defect เนี่ยมันก็สามารถทำให้ตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันสูงขึ้นได้ เนื่องจากว่า order เราน้อยนะคะ หรือถ้าเอาให้ชัดมาดูที่อันนี้ละกัน จะเห็นว่าเยอรมนีเนี่ย อันเนี้ยมีอัตรา defect ที่สูงเนื่องจากว่า transaction เนี่ยนะคะมันต่ำเนาะพอ transaction มันต่ำตัวหารมันน้อยนะคะ เลขของ defect มันก็เลยเยอะค่ะเนี่ย การที่เราเข้ามาตรวจดู C Service Matrix เนี่ยในทุกๆอาทิตย์เนี่ยทุกวันพุธบ่าย2เนี่ยก็จะทำให้เราได้ วางแผนนะคะในการจัดการเรื่องของ defect แล้วก็ดูว่าประเทศไหนที่เป็นประเทศที่เรามี defect เยอะแล้วก็พยายามที่จะ ดู ว่าเราจะแก้ไขด้วยวิธีการอย่างไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของ ship defect อย่างเงี้ยค่ะก็จะดูว่า เจ้า shipping carrier ที่เราใช้เนี่ย ยังสมเหตุสมผลที่จะใช้ต่อไหมนะคะถ้ามันมีเรื่องของการจัดส่งที่ล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าทุกอันเนี่ยเป็นสีเขียวหมดเนอะก็คือเป็นไปตามเกณฑ์แต่ว่าถ้าเรา ตรวจ C Service Matrix แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์หรือว่าขึ้นประหลอดสีแดงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าเรื่องของจำนวนออเดอร์เนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะในการที่จะหาตัว defect เพราะเนี่ยถ้าเราอยากจะลดตัว defect เราก็ต้องมาดูเรื่องของการเพิ่มจำนวน transaction หรือว่า order นะคะเพื่อลด defect ตรงนั้นเพราะเนี่ยดิฉันได้ทำในส่วนของ QR code นะคะซึ่งตรงนี้เป็นคลิปวิดีโอสอนนะคะพร้อมสูตรคำนวณเพื่อที่จะคำนวณนะคะออเดอร์ว่าหากเรามี defect อยู่ที่เท่านี้เนี่ยนะคะโดยไม่ผ่านนโยบายอันไหนนะคะจะเข้าสูตรคำนวณอะไรนะคะเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องเพิ่มจำนวนออเดอร์ อีกเท่าไหร่นะคะเพื่อให้จำนวน defect ตรงนี้มันลดลงแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของทาง C Service Matrix ค่ะ ก็ หากว่าท่านใดเนี่ย ฟังแล้วมีคำถามเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะลองเข้ามาสอบถามนะคะได้ที่ LINE eBay Thailand นะคะก็ทีมงานเราก็พร้อมที่จะ ไขข้อสงสัยนะคะแล้วก็ตอบทุกๆคำถามนะคะ